อ่า มาลุ้นกันนะคะ น้ำหนัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามา ตรวจสุขภาพช้างนะคะ มาเจอพลายยอดรักวันนี้ก็จะเก็บภาพมาฝากนะคะ ว่าพลายยอดรักน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่คือลูกชายของพ่อพลายยอดรักนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงรถของช้างใหญ่นะคะ พลายยอดรักสุดหล่อ โอ้โห งายาวเฟี้ยวเลยนะคะ ยอดเลย มาดูว่าสุดหล่ออีกเชือกนี้นะคะ อยู่ที่น้ำหนักกันเท่าไหร่นะคะ ควานของเราก็ ดูแลอย่างดีนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ตามวัยนะคะ เดี๋ยวไปดูการชั่งน้ำหนักของพลายยอดรักกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ลงจากรถมาแล้วนะคะ ก็ เดินนะคะ มาที่ ตาชั่งชั่งน้ำหนัก สูงมากเลยนะคะ พลายยอดรักเนี่ย พ่อควานเหมานะคะ เป็นช้างที่มีลักษณะ สวยงามหล่ออีกเชือกหนึ่ง พ่อพันธุ์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เก็บภาพ พลายยอดรักมาฝาก เอฟ ซี หลายท่านคิดถึงนะคะ ควานหมายไม่ได้อัป เดตอาการ อยู่ยังไงหายตกมันแล้ว ตอนนี้ก็รับงานได้ตามปกตินะคะ ท่านใดที่ สนใจช้างแห่งานก็ติดต่อไปทางควานได้ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะวันนี้ มันนี่คือบรรยากาศการ ตรวจช้างนะคะ สุขภาพประจำปี ของโครงการคชอาณาจักร ก็มีทีมหมอ สามสี่ ท่านนะคะ ช่วยกัน
เลยสั่งเลย
อ่า ขึ้นเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ มาลุ้นกันค่ะ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย พายยอดรัก เอา กลัวนะคะ ถอย ถอยเหมือนพี่แก้วเลยนะคะ ช้างบางเชือกก็จะตกใจนะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยมาขึ้นน้ำหนักแบบนี้นะคะ
เอ้ยตัวจ้างซอดไม่รู้นี่ เดี๋ยวเลย เออมา มาหน้าตู้พลังหน่อยมา
กลัวเหมือนพี่แก้วเลยค่ะ พี่แก้วก็กลัวเหมือนกัน
มาหน้าตู้พลังหน่อยเอาไปจุ๊บมา
อ่า มาลุ้นกันนะคะ น้ำหนัก
เอา
เท่าไหร่คะ
สูง
สามสองห้าศูนย์ สามสองห้าห้า โอ้ พี่พลายยอดรัก น้ำหนัก สามพันสองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ทุกท่าน
ต้องสู้ต้องสู้
สามสองห้าห้า นะคะ พลายยอดรัก ถือว่าอ้วนนะคะ ถือว่าใหญ่ ตัวใหญ่ เอา ก็วันนี้เอาความหล่อของ พ่อพลายยอดรักมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะ มาดูความสูงความหล่อทั้งควานทั้งช้างนะคะ หล่อทั้งควานทั้งช้างแหละ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวลากเดี๋ยวลากเอายาวก่อน
เอายาก่อนค่ะพี่ควาน ยาบำรุง
ครับ ครับผมเดี๋ยวให้ ติดบอลให้
ค่ะ
ครับมีงานมีการก็เรียกใช้ได้ด้วยครับ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อไปยังพี่ควานเหมาได้เลยนะคะ กับพลายยอดรัก รับงานตามพิธีต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ติดต่อไปได้เลยทาง
เราไป มั่วๆไปอย่างนั้นแหละ
ควานโดยตรงเลยนะคะ
ครับผมทางช่องก็ได้เดี๋ยวจะไปไปท่าไปแก้วสักใบนะ
อยากไปเฮด้วยกันใช่ไหม
อยากไปไปทักตอนโดน
ได้เลยค่ะ ถ้ามีงานติดต่อมาเดี๋ยวเราจะ ติดต่อไปนะคะ
ไปไหนไปลงน้ำบ่ไปลงน้ำไปฝั่งนู้นอ้อมไปเลยอ้อมไปเปิดดาวเปิดดาวก่อนเปิดดาวก่อน ทุกวันอยู่แถวไหนแถวทุ่ง
ครับผมอยู่แม่น้ำมูลครับอยู่ฝั่งนู้นครับว่ายน้ำตัวเดียว ใช้ใช้เดียวเลย
ใช่เดียว
ครับผม
อยู่คนเดียว
คนเดียวเลยฝั่งนั้นฝั่งนี้มีอะไรกินื
อ ม
ทางภูเขาไม่รู้ว่ายน้ำ
ช่างช่างได้เท่าไหร่เมื่อกี้
สาม สามตันสองร้อย สามตันสอง
สามตันสองร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหม
ผมไม่ได้ยินผมได้ยินแต่สองร้อย
อืม
นั่นก็ต่อไปตันไปต่อละว่าตันเลยผมคิดว่า
ถึงอยู่ครับ
เตอะเนาะ
ก็บางเชือกก็รูปร่างอาจจะดูผอมๆ เพรียวๆแต่พอชั่งจริงๆแล้วนี่สามตันนะครับเนี่ย
ครับแต่ก็สมบูรณ์
ถ้าช้างตัวผู้นี่น้ำหนักเกิน
ต่างต่าง
ถึงสามตันก็แสดงว่า แข็งแรงครับ แข็งแรงดี
ต่างต่างต่างกันกับตัวเมีย
ใช่ครับตัวเมียก็มาตรฐานก็สองตันห้าขึ้นไปแหละครับ
ถึงดูอ้วนป้อมๆมันไม่หนักมันตัวผู้
สองตันห้าแหละครับตัวเมียก็ประมาณสองตันห้า แต่พลายยอดรักก็
พายแก้วดิ
พลายแก้วสามตัน พอดี
พอดีเลยเนาะโอ้ขนมอนาคตใหญ่
สามตันหน่อยๆครับสามตันห้าสิบนี่แหละ
มันน้ำผึ้งนี่ ก็
น้ำผึ้งสามตันสอง
ขนาดจับพื้นเลยเนาะ
ครับผมสามตันสองนะ
แต่ ขนาดขนาดดูโครงสร้าง ดูกว้างใหญ่กว่ามันต่างกันกับตัวผู้น้ำหนัก
ใช่ครับ
มันไม่เกี่ยวกับช้างจะดูที่โครงสร้างมัน
ใช่ดูโครงสร้างไม่ได้หรอครับ
ครับเหมือนคนแล้วคนคนบางคนก็เตี้ยผม
ก็น้ำหนักมาตรฐานช้างไทย
ครับ
มาตรฐานช้างเลี้ยง
ช้างเลี้ยงครับผม
ช้างเลี้ยงก็อยู่กับ
ช้างบ้านช้างบ้าน
ช้างบ้านช้างเลี้ยงนี่แหละครับ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณสามตันหน่อยๆ สามตันสองร้อยบ้างสามตันสี่ร้อยบ้างครับ
เต็มที่ก็
เต็มที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณสามตันเก้า
สี่ สามตันเก้า
สามตันเก้าหรือสี่ตันนี่ของพลายภูคำสูงนะครับ พลายภูคำสูงนี่เกือบสี่ตัน
เกือบสี่ตันถึงอยู่นั่น
ครับผม พลายภูคำสูงก็ พลายฟลุกก็ประมาณสามตันสี่หรือสามตันห้านี่แหละครับ
ครับ
ก็พอๆกันเลยครับ
ทองใบก็ประมาณสามตันกว่าสาม ไล่เลี่ยกันแหละไม่เกินกันตันหนึ่ง
ครับไม่เกินกันเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่เกินกันหลักหลักร้อย
อืม
ไม่ถึงตันหรอก
ใช่ครับ ดูรูปร่าง ขนาดอย่างนี้นี่ ขนาดคุณหมอยังบอกว่า ไม่น่าจะถึงสามตันเนาะ
ครับ
เออวัดไปวัดมาสามตันสองเสย
<laughs>
ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ
เราเพิ่งหายตกมันกำลัง ฟื้นตัวครับ
หายตกมันกี่วันนั่น
สามเดือนสี่เดือนแล้วนะ แต่ระบบ
เพิ่งเอาออกเต็มที่
ครับ
แล้ว เวลาเอาแก้ดิ แก้คนเดียวเลย
แค่คนเดียวเลย
ไม่บอกใครเลย
ไม่บอกใคร เอามาบ้านเลย
ไม่บอกผมน้อยแบบไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู
ขี่มาเลยขี่มาบ้านเลย
ขี่แล้วขี่ไปบ้านเลย
โอเคเกสู้ได้ขี่มาบ้านเลย
ไปคนเดียวเลย
เออ ปะปะอืมนั่นเนาะยังไงนาเทนเอาเลยฮะ
เมื่อกี้เรา ถ่ายเมื่อกี้เลย
น้องโบเสียบละอันเอาตัว เจนฮะ
แกโซ่ก็ไม่บอกกันเลยเนาะ
โอ้อยากบอกอยู่มันอ่านั่นเขามาตีโต้เขามาพอดี มาให้ควันไม้มาถ่ายอยู่บ้านสลาโอ้
เดี๋ยววันหลังผมจะไปถ่ายอยู่ทุ่งดีกว่าครับ น่าจะ
ถ่ายนี่ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่เลยนะ
แล้วใครจะกล้าถ่ายผมไม่กล้าถ่ายหรอก
โอ้ ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังเนาะโซนท้ายผมเนาะ
นั่น นั่นแหละผมจะกล้าถ่ายบ่เนาะ
ว่ายน้ำไปเลยนี่ไปติดตามชีวิตยอดรักนี่เหมือนใครหรอกครับ
ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน
ไม่มีใครเหมือนควานก็มีแต่กระติก อันนึง ว่ายไปว่ายกลับ
ครับผม
ผมไม่
<laughs> เดี๋ยววันหลัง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 ก่อนวันหลัง
เอาอะไรกับเขาหรอก ผมนี่ไม่ได้เอาอะไรกับเขาหรอกครับ
ครับผมวันหลังดีกว่า ก็เสร็จแล้วใช่ไหม มากับลูกชายบ่
ครับลูกชายครับ
โอ้วันนี้มากับลูกชายนะครับ
เขารู้ไหมนี่ว่าเป็นพ่อลูกกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นบุกลูกอยู่เมื่อกี้ อยู่ในรถ
ไม่เป็นไร
เขางัดลูกเขาอยู่
โอ้ธรรมดาเลยครับ
ลูกเขาว่าอะไรนี่ทำไมเยอะเนาะ อาช่วยเด้อาช่วย ไอ้ข้างพุทธ
ครับผม ก็ เดี๋ยววันหลังพาไปตามติดชีวิตพลายยอดรัก
ครับผมถ้ามีโอกาสก็แวะไปเที่ยวไปถ่ายได้ครับเผื่อเอฟ
ครับผม
ซีจะได้ติดตามชม เรื่อยๆครับผม
ครับผม
ผมไม่สงวนหรอกครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพลายยอดรักเสียง
ครับผมนะครับ ครับผมนะครับผม อาจารย์สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ
ครับ เออ